คุณประยงเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านเกิดเมืองนอนของแกคือที่สระบุรี ว่าพอนึกถึงเหล้าเถื่อนก็นึกถึงตาบวบยายจ่อยขึ้นมาทันทีทันใดนี่คนต้มเหล้าประจำหมู่บ้านเลยทีเดียว เกิดมาจำความได้ก็ได้ยินว่าแกมีฝีมือในเรื่องพันอย่างนี้ แม่คุณประยงนี่จะต้องไปซื้อเหล้าของแกมาผสมยาทำเป็นกระสายยา คนเป็นเหาก็เอาเหล้านั้นโขลกกับใบน้อยหนาใส่หัวใส่เหาให้เหามันตาย หรือว่ามันเมาอะไรสักอย่างเนี่ยก็จะหายจากเหาได้ดี พวกลูกๆของน้ามีผู้หญิงหลายคนเป็นเหากันบ่อยๆยายก็เอาเหล้ากับใบน้อยหนานั่นแหละจัดการกับพวกเหาได้ไม่ยากเลย คนแก่ๆแถวบ้านคุณประยงสมัยที่โรงพยาบาลยังไม่มีอนามัยก็ยังไม่มา เขาก็ใช้เหล้าเป็นกระสายยากัน แต่ว่าคุณประยงก็ไม่รู้หรอกว่ายาอะไรบ้างที่ต้องใช้เหล้าเป็นน้ำกระสาย แกจำได้แต่พ่อใช้ใบมะกาต้มในหม้อดินแล้วก็กินถ่ายท้องโล่งสบาย แต่ไม่ใช่ใบมะกาอย่างเดียวมันต้องมีอย่างอื่นด้วย เรื่องยานี่ถ้าไม่รู้จริงอย่าไปยุ่งดีกว่านะครับมันอันตรายถึงตายได้ง่ายๆคนอย่างตาบวบยายจ่อยนี่ไม่มีที่นาจะทำนาไม่มีแม้แต่แปลงเดียวอาศัยที่ดินน้องสาวปลูกบ้านอยู่ใกล้กอไผ่ บ้านกระต๊อบหลังเล็กมุงด้วยใบจากภายหลังก็เปลี่ยนเป็นสังกะสีใช้เพียงไม่กี่แผ่น บ่นด่ากันอยู่มาจนแก่จนเฒ่าไม่มีลูกแม้แต่คนเดียว ที่บ่นด่านั้นไม่ใช่เมียบ่นผัวเหมือนอย่างคู่ผัวตัวเมียคนอื่นตาบวบนี่แหละเป็นคนบ่นบ่นยายจ่อย นะ ไม่ถูกใจไม่ถูกหูไม่ถูกตาตาบวบก็บ่นฉุนเฉียวหน้าแดงก่ำหัวล้านแดงเงี้ย ยายจ่อยไม่ค่อยเถียงอะไรเพราะยายจ่อยแกหูไม่ดีแกก็เลยไม่ค่อยได้ยินอะไรจะว่าอะไรก็ว่าไปเถอะ อยู่กันมายืนยาวช่วยกันทำมาหากินในอาชีพที่ว่านั่นคือต้มเหล้า นะ ก็ต้องต้มกลั่นกันยามมืดค่ำกลางวันก็มักจะพักผ่อนเอนหลังนอนนั่นตาบวบแต่ว่ายายจ่อยก็เที่ยวเก็บผักหักฟืนมาใช้มากินอยู่กันไป ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าคนต้มเหล้าเถื่อนแล้วจะไม่ล่อเหล้าที่ตัวเองต้ม มันแหงอยู่แล้วล่ะตาบวบอะเมา เมาแล้วก็นอนเอกเนกไปจนเย็น แต่บางทีขนาดว่ามีเหล้ากินแกก็ยังอุตส่าห์ทำน้ำตาลเมากินกับเขาด้วยนะก็คงจะเบื่อรสชาติเหล้าของตัวเอง มันต่างกันนะเหล้านี่มันร้อนแรงอ่า เหล้ามันฉุนรุนแรง น้ำตาลเมานี่มันจะหวานนุ่มละมุนกว่ากันเยอะถ้าจะเอามาเปรียบเทียบกันก็เหมือนกับเหล้ากับเบียร์นั่นแหละ ที่คนเขาเคยกินเขาเล่า ให้ฟังว่าอย่างนั้น ถึงก็เรียกน้ำตาลเมาว่าเบียร์ลูกทุ่งเอาเลยทีเดียว พอต้มกลั่นเสร็จยายจ่อยก็จะต้องหาทางเอาอุปกรณ์ต้มกลั่นไปซ่อนในป่าหลังหมู่บ้านให้ห่างไกลจากบ้านของตัว แล้วจะซ่อนซ้ำที่อยู่ตรงที่เดิมก็ไม่ได้อีกต้องเปลี่ยนไปไม่ให้คนอื่นรู้แก้ว เดี๋ยวแอบไปแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาจับมายึดเอาไป ทำขนาดนั้นแล้วก็ไม่ใช่ว่ารอดตลอดรอดฝั่งมันก็พลาดเขาจนได้นั่นแหละเคยโดนจับแล้ว หน้าแห้งไปหลายวันกว่าจะหาอุปกรณ์ใหม่มาได้ เหล้าที่ต้มกลั่นใส่ขวดเอาไว้ก็ต้องไปซ่อนไว้ในป่าเหมือนกันนี่สำคัญมากจะต้องซ่อนอย่างดีไม่ให้คนอื่นรู้เห็น ถ้าความลับรั่วไหลก็อย่าหวังเลยว่ามันจะยังอยู่มันก็จะต้องมีอันสูญหายไปนั่นเป็นเรื่องธรรมดาเลย ขโมยเอาไปแล้วอย่าให้ตาบวบรู้นะถ้าแกรู้ก็มีเรื่องนั่นแหละ เวลาคนจะไปซื้อก็ต้องไปบอกแกที่บ้านแกก็จะไปเอามาให้ สมัยนั้นราคามันไม่แพงแต่ไม่แพงสมัยนั้นก็ถือว่าแพงอะแหละเพราะว่าเงินทองหายากมากกว่าจะได้แต่ละบาทมันก็ยากยิ่งนัก ดูมันว่าขณะนั้นค่าแรงที่พี่สาวคุณประยงไปทำงานโรงงานได้วันหนึ่งเจ็ดแปดบาทเท่านั้นเอง มันนานมากเลยนะเนี่ยครั้งโบราณโบราณโน่นอ่า ไปซื้อเหล้าเถื่อนตาบวบเอามาทำกระสายยาใช้ไม่หมดก็ต้องเก็บซ่อนให้ดีนะไม่อย่างนั้นเจ้าพวกจมูกไวมาเจอเข้าก็มีอันต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองอีกเป็นแน่ แต่ละบ้านเขาก็จะมีที่ซุกซ่อนโดยเฉพาะบางทีเอาไปยัดไว้ตามกอไผ่ข้างบ้านหมกด้วยใบไผ่แห้งๆต้องสอดมือฝ่าคมหนามคมไหนเข้าไป บางคนเบื่อซุกซ่อนให้ลำบากก็เลยดวดซะให้มันหมดไปรู้แล้วรู้รอดปลอดภัยสบายไปไม่ต้องห่วงกังวล ความจริงเจ้าหน้าที่เขาไม่มีทางรู้หรอกว่าใครทำอะไรนอกเสียจากว่าเพื่อนบ้านที่ชอบกลั่นแกล้งคนอื่นไปแจ้งไปให้เบาะแสเขาเขาก็จะมา คนเราก็จะเป็นถ้าอย่างนี้แหละเหล้าขวดครึ่งขวดเขาจะเอาไว้กินกับยาก็หาเรื่องทำให้เขาเดือดร้อน พวกสรรพสามิต เวลาเขามาเขาก็มักจะหลอกถามจากเด็กๆเด็กๆไม่รู้ประสานี่ว่าเขามาทำไมกันถ้าผู้ใหญ่ไม่สั่งเอาไว้เขาถามอะไรก็จะบอกหมดอะ เขายกยอปอปั้นว่าเก่งเก่งซะหน่อยเดี๋ยวก็บอกหมดไส้หมดพุงว่าเคยเห็นใครทำอะไรที่ไหน พวกเด็กๆนี่เที่ยวยิงนกยิงหนูกันในป่าวันๆไม่ได้ทำอะไรก็ย่อมต้องเห็นว่าใครทำอะไรในป่าบ้างไม่มากก็น้อย เด็กสมัยก่อน อ่ามีทีวีมีคอมพิวเตอร์เล่นกันซะเมื่อไหร่อะ ของเล่นยังไม่ค่อยจะมีเลย ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าไม่ทำให้ก็ไม่มีเล่นกับเขาหรอกก็ได้แต่ทำเล่นเองไปขุดดินเอามาปั้นวัวปั้นควายปั้นลูกกระสุนแล้วก็เอาไปยิงด้วยหนังสติ๊กในป่าหลังหมู่บ้าน คุณประยงเองก็ยังเคยเห็นตาบวบบ้างยายจ่อยบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นยายบวบไปแหละ แบกไอ้วงกลมใหญ่ๆเป็นอุปกรณ์ต้มกลั่นชิ้นหนึ่งที่ใช้วางบนกระทะเอาไปซุกซ่อนในป่ารก สองผัวเมียได้เงินมาไม่ใช่ว่าจะเอาไว้ ซื้อกินซื้ออยู่กันทั้งหมดนะ เล่นหวยนะนี่ชอบกันมากๆเลย ยายจ่อยเนี่ยเคยเจอคุณประยงในป่าแกคุยว่าถูกหวยเลขท้ายสองตัว แกไม่ค่อยฟังว่าคุณประยงพูดอะไรแกพูดฝ่ายเดียวซะเป็นส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกไปแล้วมันเกี่ยวกับหูของแกมันไม่ค่อยจะรับเสียง มีคนเขาพูดกันว่าที่ยายจ่อยหูไม่ดีเพราะโดนตะบวบตบบ้องหูก็ว่ากันไปแต่คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกอ่า เอ็งรู้หรือเปล่าว่าทำไมถึงถูกหวย ไม่รู้อะยาย อ้าวนี่จะบอกให้งูมันให้เลขเด็ด งูเจ้าที่ได้ยายงูตัวใหญ่มันมาให้หวยยายเอาไอ้วงวงนี่ไปเก็บไว้แล้วก็ไปเอามันตอนเย็นๆจะมืดอยู่แล้วไปเห็นมันเข้ามันอยู่ที่กิ่งไม้ตัวมันขดสงสัยจะเป็นงูเหลือมหรืองูหลามนะตัวเบ้อเร่อเลยมันขดไปขดมาก็เลยตีเป็นเลขได้ อ้าว ไปตีมันไม่กัดยายเหรอไม่กัดหรอกตีหวยไม่ใช่ตีตัวมัน เออ ได้เลขอะไรรู้หรือเปล่าไม่รู้หรอกยายถ้าเป็นคนอื่นอาจจะตีไม่ออก แต่ยายตีออกตรงเผงเลยตัวมันงองอกลมๆเลขศูนย์กับเลขเก้าออกมาจริงๆก็เลยได้เงินใช้เฮ้อดีใจไหมล่ะ คุณประยงจะไปดีใจอะไรกับแก ก็นึกกลัวว่างูจะกัดแกเข้าอะสิ เอาแล้วงูไปไหนอะยายก็สบายไป ได้เงินเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่ ถามว่างูมันหนียายไปหรือว่ายายหนีมันโอ้ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็เจอเขาอีกต้นมะละกอเนี่ยยังเคยให้เลขเด็ดเลยมันออกลูกลูกมันงอนงอนเหมือนเลขเก้าเลยถูกเก้าหนึ่งฮะ เออคงจะพูดจะไม่รู้เรื่องอ่ะ คุณประยงก็เลยปล่อยให้แกพูดไปเหนื่อยแล้วแกก็ไปเองตาบวบก็เหมือนกันชอบเล่นหวยหมายใจจะร่ำรวยจะได้ไม่ต้องต้มเหล้าขายคิดว่าอย่างนั้นแหละ แกสูบยามวนใบตองนอนเอกเนกคิดอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่ใต้เงาไผ่ข้างกระต๊อบของแกน่ะ คุณประยงเดินออกไปหลังหมู่บ้านมองไปทางขวามือก็จะเห็นแกในยามกลางวันแกทำอย่างนั้นน่ะ คงจะกำลังครุ่นคิดเรื่องความมั่งมีสีสุขเมื่อตอนเป็นมหาเศรษฐี เขาว่าแกไม่ค่อยจะเล่นหวยพวกเลขท้ายสองตัวสามตัวอะไรนี่หรอก ใกล้หวยออกแกจะเดินตัดทุ่งไปที่ถนนใหญ่ขึ้นสองแถวไปซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาด เอาเอากลับมานอนฝันหวานที่บ้านจนว่าหวยจะออกฝันเกี่ยวกับรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละหวยออกวันไหนแกก็จะเฝ้ารอเปิดวิทยุเอาไว้ฟังผลการออกรางวัล พอหวยออกแล้วแกก็จะเกาหัวล้านของแกแกรกแกรกแกรกเพราะมันไม่ถูก แล้วแกก็จะต้มเหล้าเถื่อนขายของแกต่อไปกับเมียคู่ทุกข์คู่ยากเพื่อเก็บเงินเอาไว้ซื้อกระดาษใบเล็กๆกระดาษแห่งความฝันความหวังที่ราคาแพงจังของแกอ่าสืบต่อไปครับ นายสวัย คุยกับลุงคนหนึ่งอายุมากแล้วเจอกันที่งานศพญาติ เมื่อต้นปีนี้เอง เห็นลุงคนนี้ผอม ผิวคล้ำเหมือนกับคนป่วยเป็นโรคมะเร็ง คุยกันไม่กี่คำเขาก็บอกว่าเขาเป็นโรคร้ายนี้จริงๆเป็นมะเร็งตับ ก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาทำบาปทำกรรมอะไรเอาไว้ ลุงเคยทำอะไรกับเต่าบ้างไหมครับ เออเคยเลี้ยงเต่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่เต่าของผมหรอกของลูกชายนะ ซื้อมาแล้วก็เอามาใส่อ่างปลาเอาไว้เต่าตัวเล็กๆไงล่ะ เลี้ยงมันไปอยู่ในอ่างก็กินอาหารกับปลา แต่มันก็ไม่ค่อยออกมาให้เห็นหรอกมันกลัวคนไม่มีใครทำอะไรมันแต่มันกลัว ลูกชายเลี้ยงมันแต่ไม่ค่อยได้เห็นมันมันหลบๆไปอยู่ข้างๆก้อนหินในน้ำ หลบๆซ่อนๆมันขี้กลัว ในนั้นเนี่ยมีสาหร่ายช่วยบังอำพรางมันก็เลยอยู่สงบสุข ตอนหลังเชื่อไหมลืมมันไปเลยว่ามันยังอยู่หรือว่าหายไปไหนแล้ว อ่างปลาก็ไม่ได้ถ่ายน้ำนานทีปีหนมีแต่เติมน้ำลงไปเติมลงไป เออลืมบอกไปว่าเลี้ยงพวกปลาหางนกยูงอะนะ พอตอนหลังถ่ายน้ำอ้าวไหนละเต่าไม่อยู่แล้ว ก็แปลกใจกันว่ามันหายไปทางไหนหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เออเลี้ยงจนลืมเลย บาปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเหมือนกับไม่ได้สนใจมันแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่ มันอยู่ในน้ำไม่ยอมให้เห็นนะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ เอาแล้วแล้วอย่างอื่นล่ะลุงอย่างจิ้งจกอะไรพวกนี้ จิ้งจกนะมันอยู่ตามบ้านตามเรือน ไม่ว่าที่ไหนก็มีจิ้งจกเหมือนกับมันอยู่คู่กับคนนี่แหละคนอยู่ที่ไหนจิ้งจกก็อยู่ที่นั่น คอยส่งเสียงร้องโจกจกจกมันคอยร้องทักอยู่ ไม่ว่ากลางวันกลางคืนบางคนเนี่ยถือจิ้งจกทักไม่ยอมออกจากบ้านเลยนะไม่ก้าวขาออกไปเลยต้องรอให้เวลาผ่านพ้นไปก่อน แล้วถึงได้ออกไปคนถือเนี่ยมันก็ยุ่งยากหน่อยคนไม่ถือก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร นึกจะออกจากบ้านก็ออกไปเลยไม่ได้หลบหลีกพวกเสียงจุจุเหมือนกับพวกผู้ใหญ่คอยดุ ลูกหลานนะนะเสียงมันคล้ายๆอย่างนั้นแหละ อ่าดุลูกดุหลานว่าอย่าออกไปนะระวังนะอ่าอย่าไปเดี๋ยวคนจับตัวเดี๋ยวผีหลอกเอานะอะไรก็ไม่รู้นะเด็กๆก็เบื่อกันมากเลยไอ้เรื่องอย่างเงี้ย จิ้งจกนะมันอยู่ที่บ้านอยู่กับคนไม่ได้ตั้งใจ ก็ทำมันตายได้ประตูหน้าต่างเนี่ยปิดมันเข้าก็มักจะเห็นว่ามันโดนหนีบตายแห้งเป็นซากติดอยู่ตามซอกข้างๆวงกบหน้าต่างวงกบประตู เคยเห็นใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าใครก็มีโอกาสฆ่าจิ้งจกได้ทั้งนั้นแหละ แต่ผมเนี่ยเคยยิงจิ้งจกด้วยยางนะหนังยางหนังติ๊ก เด็กๆไงเอาหนังยางยิงจิ้งจกเล่น ที่บ้านจิ้งจกเยอะมากนั่งกินข้าวมันก็มากันแล้ว มาเก็บข้าวสุกหกหกกินเลยล่ะบางทีนะลงไปอยู่ในหม้อข้าวที่ปิดฝาไม่สนิท นอกจากนั้นมันก็เข้าไปอยู่ในตู้กับข้าวถ้าเปิดตู้อ้าซ่าแล้วมัวไปทำอะไรอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับมันเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว บางทีนะมันก็มารออยู่ข้างประตูตู้พอเปิดปั๊บนะมันผลุบเข้าไปปุ๊บเลย เข้าไปอยู่ในตู้มันก็ได้กินกับข้าวที่เอาไปเก็บไว้แล้วเราไม่รู้เราก็กินเดนของมัน กินกับจิ้งจกเออแย่จริงๆสกปรกไหมล่ะ บางทีมันก็ขี้เอาไว้ในถ้วยผัดผักด้วยนะแม่ลุงว่ามันแย่มาก จะห้ามไม่ให้โมโหมันก็ไม่ได้ เจอทีไรก็บู๊กับมันแหลกกันในตู้กับข้าวอะแหละอ่ะ ลุงจัดการยกถ้วยกับข้าวออกมาให้ตู้ว่างมันจะได้ไม่มีที่หลบซ่อน จะได้มองเห็นตัวมันถนัดถนัดแล้วก็เอาไม้ไล่หวดมันทิ่มมันโดนเข้าก็มักจะทำให้หางขาดมั่ง หางที่ขาดมันดิ้นได้นะตัวมันเผ่นหนีไปแล้วออกจากตู้ แต่ว่ามันมักจะไม่ยอมออกจากตู้ง่ายๆหรอกมันมันดื้อน่าดูเลย บางตัวนะ ลุงตีซะตายคาตู้เลยช่วยไม่ได้นะก็มันอยากไม่หนีออกไปเองนี่ทำไงได้ แล้วบางทีหนีออกมาแล้วก็เข้าไปอีกอย่างนี้ก็มีด้วยนะ หลายตัวอยู่นะที่ลุงทำให้มันตาย เคยยิงมันร่วงลงมาจากหลังคายิงแม่นซะด้วย ร่วงลงมาก็ฟาดมันซ้ำซัดด้วยไม้อะไรชักดิ้นชักงอเขี่ยลงร่องไป ลงใต้ถุนให้มดกิน ยิงด้วยหนังยางนี่แหละไม่ได้นึกหรอกว่ามันบาปหรือไม่บาป ก็ยังเด็กๆอยู่จะไปคิดอะไรสนุกด้วยซ้ำตอนนั้น ประตูหน้าต่างหนีบมันนี่ก็ช่วงที่ผมอยู่กรุงเทพนะเช่าห้องเขาอยู่ ก่อนออกจากบ้านไปทำงานก็ต้องปิดประตูหน้าต่างทุกวัน เพราะว่ามันเป็นห้องเช่าที่หน้าต่างไม่มีเหล็กดัด เออ ก็เลยต้องปิดหน้าต่างถ้าไม่ปิดก็ดันมุ้งลวดหรือว่า กรีดมุ้งลวดเข้าไปเอาของข้างในหมดกันพอดีนะ ไอ้ที่ว่านี่ไม่ใช่สัตว์นะแต่เป็นคนคนเลวๆนะพวกหัวขโมยนั่นแหละ มันจ้องหยิบฉวยของคนอื่นเขาเอาไปฟรีๆจิ้งจกตัวไหนซวยก็โดนหนีบแบนกว่าจะเห็นอีกทีก็แบนเป็นจิ้งจกทับเหมือนกล้วย กล้วยทับไปแล้วอ่ะ บางทีเห็นเข้าก็นึกถึงปลาหมึกย่างที่เขาเอาเข้าเครื่องบดยืดรีดออกมายาวๆฉีกจิ้มน้ำจิ้มกินนะนะ ผมเคยได้ยินว่ามีคนกินจิ้งจกเป็นๆที่ดิ้นกระเดวกระเดวจับหางมัน แหงหน้าอ้าปากหย่อนมันลงไปลกลืนลงท้องไปเลย เขาว่ามันช่วยให้มีพลังเพศอย่างเสด็จสะเดาเข้าไส้ไม่รู้ว่าจริงหรือมันหลอกกันเล่นก็ไม่รู้ เออแล้วแล้วคางคกละลุงอยู่บ้านนอกต้องเจอคางคกบ้างเนี่ยไม่เจอบ้างหรอกเจอทุกวันเลยแหละ มันออกหากินค่ำๆออกมาแล้วกระโดดกันไปกระโดดกันมา หาตัวแมลงใส่ปากใส่ท้องมันหิว ผมเนี่ยเหยียบมันบ่อยเตะมันบ่อยไม่ได้ตั้งใจเตะเราไม่อยากจะโดนตัวมันหรอกตัวมันตะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดน่าขยะแขยง เขาว่ามันมีพิษด้วยและอีกอย่างพวกผู้ใหญ่ก็มักบอกว่าระวังมันจะกัดเอา มันกัดได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่ว่ายังไงก็กลัวเอาไว้ก่อนเพราะเราไม่แน่ใจไม่รู้ บางทีผมก็เอาไม้ตีมันซะบ้างไม่รู้เหมือนกันว่าไปตีมันทำไม มันคล้ายๆกับว่าตีเล่นๆงั้นแหละไม่มีสาเหตุโกรธแค้นอะไรกัน บางตัวก็ตายบางตัวก็แค่บาดเจ็บหนีไป จะเอาอะไรกับเด็กแล้วมันก็อย่างนี้แหละ ผมคงเป็นเด็กใจร้ายนะผมว่านะแต่ถ้าแม่ผมเห็นจะโดนเฆี่ยนนะถ้าทำอย่างนั้น มีอยู่วันหนึ่งผมขี่ควายไปเลี้ยงนอกทุ่งพวกเพื่อนๆก็เล่นสนุกกัน บังเอิญไปเจอคางคกตัวหนึ่งตัวเบ้อเร่อเลยมันใหญ่ยังไม่น่าเชื่อ มันคงจะอยู่นานเหมือนปู่ย่าตาทวดคางคกเลยล่ะ คราวซวยของมันเพื่อนคนหนึ่งจับได้หน้าตาเฉยไม่กลัวไม่เกลียดเลย เอามันไปโยนใส่ในกองขี้ควายเปียกๆเอาไม้ทิ่มกดให้มันจมลงไปในกองขี้สัตว์นั่นกดเอาไว้ตั้งนานมันดิ้นจนตาเหลือกปางตาย พอยกไม้มันก็เผ่นหนีออกมาได้ก็หัวเราะสนุกสนานกันใหญ่ อีกคนบอกเฮ้ยเอาอีกเอาอีกเฮ้ยเอาใหม่ที่สนุกดี ไอ้คนนั้นก็คึกใหญ่ที่ทำให้เพื่อนๆหัวเราะกันได้ เขาก็เอาไม้เขี่ยต้อนมันไปใส่กองขี้ควายอีกคางคกมันก็รู้นี่ว่าจะเจออะไรมันก็พยายามกระโดดหนี แต่หนีไม่พ้นไอ้หมอนั่นจัดการมันจนได้ จมลงไปอยู่ในกองขี้ควายใช้ปลายไม้กดตัวมันลงไปกดแช่นิ่งไว้มันก็ดิ้นจนกองขี้กระจาย หัวเราะกันกลิ้งเลยโอ้ยมันสนุกสนานอะไรขนาดนั้น คางคกมันดิ้นจนไม่ดิ้นแน่นิ่งไปหมดสนุกเออ ไม่เอาไปกันเถอะ ชวนกันแต่ก็ยังหัวเราะกันอยู่แล้วก็ปล่อยทิ้งมันจมอยู่ในกองขี้ควายนะไปเล่นอย่างอื่นกันต่อ เพื่อนผมคนนี้ผอมกระรองหุ่นขี้ยานะฟันกร่อนมีดีไม่กี่ซี่ เขาสูบยาเส้นมาตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นชีวิตก็ไม่ได้มีดีอะไรเลย ทำงานหนักแล้วก็มักจะโดนไล่ออกโชคเขาไม่ดีไปทำงานกับฟาร์มเลี้ยงไก่บ้าง ไปอยู่ฟาร์มเลี้ยงหมูบ้างบางทีก็ไปเลี้ยงวัวหรือไม่ก็ไปเป็นลูกจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเป็นลูกจ้างเขาตลอดไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเอง เชื่อไหมว่าตอนหลังไปทำงานอยู่กับพวกรถดูดซ่วมเถื่อนที่ตะลอนตะลอนไปตามหมู่บ้าน ส่งเสียงดูดซ่วมไหมครับสูดดูดซ่วมไหมครับ นะไปทำงานอย่างนั้น และที่น่าแปลกอีกอย่างผมเจอเขาตอนหลังๆนี่เนื้อตัวหน้าตาเขาเต็มไปด้วยเม็ดตุ่มอะไรไม่รู้เต็มไปหมดตะปุ่มตะปำน่าเกลียดมาก ผมถามเขาว่าคันไหมเขาบอกก็คันเหมือนกัน อ่าก็ถามเขาว่าเป็นอะไรเขาก็บอกไม่รู้แม่งเออ ถามว่าไปหาหมอหรือยัง เขาก็บอกหมอแม่งไม่เห็นว่าอะไรนี่ ตอบแล้วเขาก็กาวแกรกแกรกที่หลังมืออ่า มันจะเกี่ยวกับที่เขาเล่นพิเรนกับคางคกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออแล้วตุ๊กแกละลุงเนื้อตัวมันก็น่าขนลุกโอ้ยตุ๊กแกนี่ผมกลัวมันมาก มันร้องตับแก่ตับแก่เวลากลางคืนถ้ามันร้องนะ แม่ก็จะบอกว่านั่นตุ๊กแกมันร้องเรียกงูเขียวให้มากินตับของมันตับมันแก่แล้ว มันร้องบอกงูเขียวให้รู้อ่า ผมก็แปลกใจมากที่แม่พูดอย่างนั้น บางทีก็ได้ยินคนข้างบ้านเขาพูดกันว่าเมื่อคืนตุ๊กแกร้องสงสัยฝนจะตก ก็เลยได้รู้อีกว่าตุ๊กแกมันหิวน้ำมันก็เลยร้องเรียกให้ฝนตกเสียทีมันอยากจะกินน้ำ ผมก็ยังเคยนึกเลยว่าเอ๊ะน้ำก็มีอยู่ในคลองทำไมมันไม่ไปกินนะ ได้ยินหลายหนว่าถ้าโดนตุ๊กแกเกาะคอแล้วมันจะไม่ยอมปล่อยตีนมันเหนียวแน่นมาก มีทางแก้โดยคนนั้นจะกินน้ำถึงเจ็ดโอ่งกินเกลืออีกเจ็ดไหถ้าทำอย่างนี้แล้วมันถึงจะยอมปล่อยโอ้ยเค็มตายเลยแล้วน้ำเจ็ดโอ่งเนี่ยท้องแตกตายอีกเหมือนกัน ผมยุ่งเกี่ยวกับตุ๊กแกโดยตรงอยู่ครั้งหนึ่งคือกลางคืนน่ะมันร้องน่ากลัว ทำให้ตกใจตื่นกลัวมันจะมาเกาะคอไม่อยากจะตายเพราะว่ากินน้ำกินเกลือมากขนาดนั้น เสียงมันร้องอยู่แถวแถวตู้เสื้อผ้าของพ่อละห่างจากที่ผมนอนไม่มากอะ ผวากลัวมันอยู่หลายคืน จนวันนั้นโรงเรียนปิดก็เลยหาตัวมัน ผมกลัวมันมากเลยแต่ก็เกลียดมันด้วยไม่อยากจะให้มันอยู่ในบ้าน พอดีเห็นมันแวบแวบโผล่มาเอาเจอแล้วในซอกข้างตู้เสื้อผ้า ก็รีบไปหาไม้มาได้ด้ามไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยเอาทิ่มเข้าไปทิ่มแล้วทิ่มอีกมันจนมุมอยู่ก้นซอกนั้นทิ่มเป็นสิบสิบที คงจะโดนตัวมันบ้างแหละทำไปด้วยความเกลียดความกลัวปนเปกัน ทำอยู่นานจนแน่ใจมันคงจะออกมาทำอะไรผมไม่ได้แล้วถึงได้เลิก ตกกลางคืนก็เงียบไม่มีเสียงทำให้ผวาอีกเออค่อยยังชั่วหน่อยนอนหลับสบาย ไม่อย่างนั้นนะคอยจะจะผวาตื่นเมื่อมันส่งเสียงร้อง เออแล้วลุงเชื่อไหมครับว่าเวรกรรมมีจริงมีจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้หรอก แต่ก็อย่างที่เห็นนี่แหละผมเจ็บป่วยอยู่ตลอดเลยเดี๋ยวโรคนั้นเดี๋ยวโรคนี้ นี่มันเป็นร้อยๆโรคแล้วนะโรคนี้หายโรคโน้นมา ร่างกายผมไม่แข็งแรงเลยมันอ่อนแอ เมียเขาเรียกผมไอ้คนขี้โรค เห็นเนื้อตัวผมไหมเนี่ยเรียริ้วรอยแผลเป็นเต็มไปหมดขับมอเตอร์ไซค์คว่ำนี่บ่อยที่สุดขาหักก็สองหนนะทีแรกข้างซ้ายแล้วต่อมาข้างขวา แขนนี่ก็เหมือนกัน อ่าข้างนี้ข้างขวานี่ก็เคยหักมาแล้ว หน้าตาผมเป็นลายพร้อยไปด้วยแผลเป็นเนี่ยเหมือนลายตุ๊กแกเลย ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วลูกๆโตมีผัวมีเมียกันไปแล้วส่วนเมียก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะไปกันคนละทาง ผมรักษาตัวอยู่คนเดียวหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยว ปีนี้อายุหกสิบเอ็ดแล้วโรคมากมายรุงรังโอ้คงจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วคุณ